สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้ปัญญาก็มาเที่ยวตลาดนัดนะครับ มาดูตลาดนัดตอนเย็นๆตอนห้าโมงนะฮะว่ามันจะมีอะไรบ้าง ติดตามชมได้ในคลิปนี้แล้วก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ นี่มาสองคน ป๋าบอกตอนแรกไม่อยากเชื่อนะว่ามันจะมีตลาดนัดเหมือนกันอะ
อืมเอาเข้า
ทุกคนดูนี่คือตลาดนัดเหมือนไทยเลยนะในไต้หวันเนี่ย ซื้อน้ำกินกันปะ ซื้อน้ำปะ ร้านขนมปังแต่ตอนนี้มันห้าโมงไงมันยังร้อนอยู่ถ้ามาแบบสักหกโมงอ่ะกำลังดีนะเพื่อนๆเพราะว่า มันจะแบบเย็นกว่านี้ไง แต่ร้านเขาเปิดครบละ ตลาดนัดนะครับ เป็ดต้มเหรอ
ไม่รุ่นน้อยจังวะ
มันมีน้ำข้างใน อันนี้ร้านปลาโป่งนะครับเพื่อนๆกำลังก่อตั้ง นี่เรามากับป๋าสองคน เฮ้ยก็รับน่าทาน อันนี้เป็นร้านยิงปืนนะคะแบล็กตุ๊กตา เหมือนงานวัดบ้านเราเลยอารมณ์คล้ายๆกัน
เนี่ยสวยนะ
แปดสิบบาทนะ อันนี้เป็นหูฟังที่ใช้กับคอมไม่ใช่หรอ
อืมใช้ทั้งหมดอ่ะเป็นบลูทูธ
หูฟังบลูทูธเหรออันนี้อ๋อ how much
นี่ไง
สามร้อยเก้าสิบ ตู้เกมก็มีนะครับให้เด็กๆได้เล่นกันแล้วก็มีรางวัลด้วย เด็กๆน่าจะชอบครับ ตลาดต้าหยวนนะครับเป็นตลาดตอนเย็นไม่ใช่ตลาดเช้าที่เราเคยไปกันนะครับคนละที่กัน อันนี้เป็นอารมณ์เหมือนตลาดนัดนะนะฮะ ตลาดนัดบ้านเรา แต่มันดูเก่าๆมาแล้วว่าป๋าของอะ
กินอะไรกันวะ
กินน้ำป่ะเดี๋ยวไปซื้อเลี้ยงป่ะไปหาน้ำกินกัน อันนี้เป็นสเต็กเหรอ
เนื้องัว
ข้าวกล่อง
เออกับข้าวกล่องเลิก
<laughs> เบเกอรี่แต่บอกไปเลยว่าไก่หยองหมูหยองไม่อร่อยไม่เหมือนบ้านเรา มันเหมือน
ดูแล้วไม่ค่อยแพงนะแต่น่าทานนะ
แต่อันนั้นน่าทานอะ
เออเนี่ยเนาะ
เหมือนที่เรากินที่โรงแรมนะ ซื้อสักอันนึงดีกว่าเขาอุตส่าห์มาทัก
ลองถามดูได้เท่าไหร่
เอ่อ how much เท่าไหร่ฮะเท่าไหร่ ชิ้นละเท่าไหร่ฮะ เอ่อราคาเดี๋ยวแป๊บนึง
สองชิ้นเลยเนาะ
ชิ้นละยี่สิบบาทนะคะเพื่อนๆเออเดี๋ยวมาดูนะป่ะ
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวมาเอาดิ
เดี๋ยวกลับมาอีกทีหนึ่งเพื่อนๆไปดูก่อนเผื่อมี จ้ะ <laughs>
ของ
อ๋อของเกี่ยวกับอุปกรณ์มือถือ
เออ
อยากได้อะไรประเภทอะไร
เออก็ดูไปก่อนดู
สบู่สตรอเบอรี่นะครับกลิ่นหอมมากเลยหอมสตรอเบอรี่แล้วก็อันนี้กลิ่นองุ่นหอมมากซื้อดีกว่าก็ละสิบเหรียญ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์คลิปของปัญญาด้วยนะคะเพื่อนๆ